10 บาทก็สามารถลุ้นเป็นเจ้าของไอดีทองเพชร 1,000 ถึง 5,000 เพชรได้ แนะนำเว็บนี้เลยครับ Zombie Rush เว็บสุ่มไอดีทองเพชร no เกียร์ 100%นอกจากนั้นยังไม่พอมีโอกาสลุ้นได้ EX ติดมาในไอดีอีกด้วย มีทั้งระบบ iOS และ Android กดลิงก์ใต้ description ได้เลย
เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ชิลลี่เลสการนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาไกด์เกี่ยวกับการจัดปาร์ตี้นะผมหรือว่าการจัด support นั่นเองนะฮะซึ่งผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการจัดปาร์ตี้แบบ7 แท็กนะผมหรือแบบสายโซออนนั่นเองนะครับผมส่วนแบบอื่นๆเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ไปลง detail เยอะนะผมเพราะว่าในสมัยนี้ทุกคนน่าจะจัด sup แบบ6แท็ก5แท็กอะไรกันได้เกือบหมดแล้วนะฮะจุดประสงค์ของการทำคลิปนี้ขึ้นมานะผมก็เพื่อจะได้เป็นแนวทางในการปั้นให้กับคนดูนะฮะเพื่อว่าใครเนี่ยกำลังปั้น sup อยู่จะทำ7แท็กนะผมหรือจะทำซับโซออนนะผมก็จะได้มีแนวทางในการแลกเศษได้ถูกต้องนะผมหรือจะเอาไปปรับใช้กับตัวละครต่างๆที่ตัวเองมีอยู่ก็ได้เช่นกันนะผมไม่จำเป็นต้องเหมือนกับตัวละครที่ผมใช้แต่เป๊ะๆนะผมแต่ถ้ามันมีตัวอื่นที่แท็กเหมือนกันก็สามารถเอามาแทนที่ได้เลยนะผมอย่าไปกังวลแต่อย่างใดนะผมให้ถือซะว่านี่คือ ไกด์ไลน์ในการจัดซับละกันนะฮะโดยรูปแบบที่ผมจะนำเสนอนะผมจะโฟกัสในเรื่องของการจัดแท็กที่ได้นะผมกับจำนวนตัวละคร legend ที่ใช้ในการทำซับนั้นๆนะผมเนื่องจากว่ายิ่งจำนวน legend เยอะเท่าไหร่นะผมนั่นหมายความว่าความยากในการปั้นก็จะเยอะตามเท่านั้นนะผมหรือยิ่งไปกว่านั้นนะผมถ้าเกิดว่าซับนั้นเนี่ยจำเป็นต้องใช้ตัวละคร EX ในการทำซับเนี่ยยิ่งจะทำให้เพิ่มลำดับในการปั้นยากขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยนะผมเพราะอย่างที่ทุกคนรู้กันนะผมว่าการปั้น EX ได้เนี่ยจะต้องวิ่งหรือว่าแลกเศษ4ดาวเอาเท่านั้นเลยนะผมไม่งั้นเนี่ยน่าจะเป็นไปไม่ได้เลยนะฮะเน้นนะผมถ้าเป็นไปได้นะผมพยายามหลีกเลี่ยงการเอา EX มาทำเป็นซับนะผมแต่ถ้าใครมี EX เวล100อยู่แล้วหรือว่าบูตันอยู่แล้วเนี่ยจะมันเป็นซับเนี่ยผมก็ไม่ได้ว่าหรือไม่ได้ติดอะไรแต่อย่างใดนะฮะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูกันในคลิปนะผมต้องย้ำก่อนเลยนะครับว่านี่ไม่ใช่การจัดซับแท็กที่ดีที่สุดนะผมหรือว่าแนวทางที่ถูกต้องแต่อย่างใดนะฮะเป็นแค่ตัวอย่างซับที่ผมสามารถจัดได้นะผมแล้วลองมาจัดให้ทุกคนได้ดูนะผมหรือว่าใช้เป็นแนวทางเฉยๆนะฮะแต่ถ้าใครมีวิธีในการจัดซับให้ legend มันน้อยลงกว่านี้ได้นะผมหรือว่าทำให้มันทำง่ายกว่านี้นะผมก็สามารถจะคอมเมนต์มาแนะนำกันได้เลยนะผมโอเคผมถ้าพร้อมแล้ว เข้าไปดูในคลิปเลยครับใครที่กำลังมองหาพื้นที่ในการซื้อขายแลกเปลี่ยน ID เกมวันพีช Bounty Rush มาที่นี่เลยครับผมกลุ่มแอดเอกใจเกเรนะผมมีสมาชิกถึง 150,000 คนนะฮะต้องการซื้อขาย ID หรือ ID ดองเพชรนะผมไม่ว่าจะเป็นระบบ iOS หรือ Android สามารถติดต่อไปที่แอดมินเอกพัฒน์จูจิตได้เลยรับรองปลอดภัย 100% ลิงก์อยู่ใต้ description นะฮะของแท้ต้องแอดเอกใจเกเรเท่านั้น โอเคครับผมเรามาไล่ดูกันทีละสีเลยแล้วกันนะผมโดยจะเริ่มจากสีน้ำเงินก่อนเลยนะผมเพราะว่าซับน้ำเงินเนี่ยน่าจะทำง่ายที่สุดแล้วนะผมบอกเลยว่าการทำซับ7แท็กของสีน้ำเงินเนี่ยถือว่าง่ายที่สุดแล้วนะผมอย่างที่เห็นนะฮะใช้ตัวละคร legend แค่ตัวเดียวเท่านั้นเลยนะผมก็คือฟรีรอเท่านั้นเองนะฮะส่วนที่เหลือนะผมจะเป็นตัวละคร step ที่สามารถแลกใน Battle Point ธรรมดาได้นะผมแล้วก็สามารถแลกได้ทุกวันตามปกติเลยนะผมไม่จำเป็นต้องซื้อแพ็คเพิ่มแต่อย่างใดนะผมเลยถือว่าซับนี้เป็นซับที่ปั้นง่ายที่สุดแล้วในทุกๆสีนั่นเองนะฮะส่วนถัดมานะผมมาดูทางสายของโซออนกันบ้างนะผมของสีน้ำเงินนะฮะที่ผมจัดได้นะผมจะเป็นโซออน5แท็กนั่นเองนะผมจะเน้นไปทางของ Attacker เป็นหลักนะผมก็จะ Attacker หมวกฟางโซออน New World แล้วก็ Fishman หรือว่ามนุษย์เงือกนั่นเองนะฮะก็จะมีตัวละคร legend แค่ 2 ตัวเท่านั้นเองนะผมก็จะไปทางด้านของตัวละครจอมพลเซนโงคุนะผมแล้วก็ชอปเปอร์มอนสเตอร์นะผมก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่ปั้นได้ไม่ยากเท่าไหร่นะผมถ้าต้องไปเทียบกับสีอื่นๆนะผมเพราะว่าสีอื่นๆนะอย่างน้อยก็คือ 3 ตัวขึ้นไปนั่นเองนะฮะ มาดูกันที่สีถัดไปนะผมก็คือสีแดงนะผมโดยจะเริ่มจากการทำซับ7แท็กก่อนเลยละกันนะผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถจัดแบบใช้ EX Solo ได้นะฮะแต่อย่างที่บอกไปนะผมถ้าเลี่ยงได้เนี่ยเลี่ยงน่าจะดีที่สุดนะผมเพราะอย่างน้อยๆเนี่ยเราสามารถที่จะแลกเศษ Legend จาก Battle Point ได้นั่นเองนะฮะต่อให้มันจะต้องเติมแพ็คอีกสักหน่อยนึงแล้วกันนะผมแต่ว่าอย่างน้อยๆมันก็แลกได้นะฮะแต่ถ้าเป็นพวกโซโล EX เนี่ยการจะปั้นตัวละคร EX เนี่ยต้องวิ่งเอานะผมหรือไม่ก็ต้องยัดเศษเท่านั้นเลยนะผมมีแค่2ทางเลือกนะผมแต่ถ้าใครมีโซโล EX ที่เวล100แล้วอย่าเอามาใช้เนี่ยก็ไม่ได้ติดปัญหาแต่อย่างใดนะฮะซึ่งของผมเนี่ยผมมีโซโลเวล100นะผมแต่ว่าผมไม่ได้เอามาเป็น sup นะผมเลือกได้ใช้ฟรีเอ็กเฮแทนนะผมเพราะมันยังสามารถที่จะแลกเศษเพื่อจะขึ้น boost 3ได้ง่ายกว่าโซโลนั่นเองนะฮะความยากในการทำ7แท็กนะผมถือว่ายากขึ้นกว่าเดิมเยอะมากนะผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจัดแค่6แท็กของสีแดงเนี่ยมันสามารถจัดโดยใช้ Legend แค่ตัวเดียวนะผมก็คือโซโลเดนั่นเองนะผมก็ถือว่าต้องปั้น Legend เพิ่มขึ้นถึง2ตัวเลยนะผมถ้าจะเอาให้มันมี7แท็กนะผมก็คือเพิ่มแท็กมนุษย์เงือกเข้ามานะผมก็ต้องไปชั่งใจเอาแล้วกันนะผมว่ามันจำเป็นสำหรับเราไหมผมเราต้องใช้แท็กนี้หรือเปล่านะฮะกับการที่ต้องปั้น Legend เพิ่มขึ้นอีก2ตัวเลยนะฮะเพื่อที่จะแลกกับแท็กมนุษย์เงือกเพียงแท็กเดียวนะฮะผมต่อมานะผมมาดูปาร์ตี้ซับโซออนของสีแดงกันบ้างนะผมซึ่งผมจะเลือกจัดเป็นโซออน attacker นะผมก็จะได้4แท็กเท่านั้นเองนะผมก็จะได้ attacker หมวกฟางโซออนแล้วก็โลกใหม่นั่นเองนะฮะและที่สำคัญคือใช้ Legend ไปถึง3ตัวด้วยกันเลยนะผมก็คือตัวละครอย่างโซโลเดสนะผมรุจิ CP9 นะผมแล้วก็ X Drake นั่นเองนะฮะก็ถือว่าได้แท็กไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะผมแล้วก็ใช้ Legend ค่อนข้างจะเยอะเลยนะผมสำหรับปาร์ตี้สีแดงนะฮะเหมือนจริงๆแล้วนะผมสีแดงสามารถจะจัดในแท็กของ runner ได้เหมือนกันนะผมข้อดีคือจะใช้ Legend น้อยลง1ตัวนั่นเองนะผมจาก3ตัวจะเหลือแค่2ตัวนะผมจะกลายเป็นฟรีเอ็กเฮดนะผมแล้วก็ X Drake นะผมก็แลกไปกับ Attack 200 ที่หายไปนะผมจะไปได้ HP แทนนะฮะซึ่งก็ไม่ได้มีผิดไม่ได้มีถูกนะผมก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเลยนะผมเพราะว่าแพ็ก runner เนี่ยมันก็มีข้อดีของมันอยู่นะผมนอกจากว่าจะได้เลือดแล้วนะผมตอนดึงธงเนี่ยเกรดธงตั้งต้นเนี่ยมันจะได้เยอะกว่าปกติด้วยนะผมทำให้สายโล่เราสามารถเติมเกรดได้ทันนะผมหรือว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยอาจจะใช้เวลาในการยึดธงนานขึ้นกว่าเดิมอีกนะผมก็สามารถต่อเวลาได้นิดหน่อยแล้วกันนะก็ถือว่าสาย runner เนี่ยก็ทำได้ง่ายกว่าสายหมัดนั่นเองนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลือกเอาเลยแล้วกันว่าเราอยากจะใช้สายไหนนะ มาดูที่สีถัดมากันบ้างนะผมก็คือสีเขียวนะผมมาเริ่มจาก sup 5 แท็กสาย attacker กันก่อนเลยนะผมเนื่องจากว่าสายมันเนี่ยมันสามารถทำสุดได้แค่5แท็กเท่านั้นเลยนะผมณตอนนี้นะผมไม่สามารถที่จะทำได้6แท็กนะผมหรือว่าถ้าใครรู้วิธีการทำสายหมัด6แท็กเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะฮะผมก็อยากจะทำได้เช่นกันนะฮะผมส่วนแท็กที่ได้นะผมก็จะเป็น attacker หมวกฟางพาราเมเซียกับตันแล้วก็โลกใหม่นั่นเองนะผมส่วนเวิร์ดเจนเนี่ยขาดแค่ตัวเดียวนะผมถ้าเกิดว่าได้เวิร์ดเจนมาอีกตัวนึงเนี่ยก็จะทำ6แท็กได้แล้วนะฮะ แต่ว่าตอนนี้มันยังทำไม่ได้นะครับผม และการจัด sup 5 แท็ก attacker เนี่ยใช้ Legend ไปถึง 3 ตัวด้วยกันเลยนะผมก็คือฟี่เกียร์4บาวแมนนะผม แล้วก็ฟี่บุกถล่มโมเนชิมะนะผม แล้วก็หนวดขาวร่างหมัดเขียวนั่นเองนะฮะ ก็ถือว่าทำได้ยากพอสมควรนะผมสำหรับ 5 แท็กนะผมของสีเขียวนะผม นี่เลยเป็นที่มาของว่าทำไมการจัด sup สีเขียวเนี่ยมันถึงยากนั่นเองนะฮะ ต่อมามาดูทางด้านของปาร์ตี้7แท็กกันบ้างนะผมของสีเขียวนะผม มันก็สามารถทำ7แท็กได้เช่นกันนะผม แต่จะเป็นสายของ runner เท่านั้นเลยนะผม ต้องใช้ runner เท่านั้นนะผมถึงจะทำ7แท็กได้นะฮะ ตัวละคร Legend ที่ใช้นะผมก็จะใช้ 3 ตัวเท่ากับของสายหมัดเลยนะผมก็จะเป็นฟี่บุกถล่มโมเนชิมะนะผมโฮดี้นะครับผมแล้วก็บาวแมนนั่นเองนะฮะระดับความยากในการปั้นนะผมว่า มันพอๆกับสีเขียว 5 แท็กสายหมัดเลยนะผมซึ่งความยากเท่ากันแบบนี้นะผมจะต้องเป็นหน้าที่ของผู้เล่นแล้วนะผมว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันนะผมอยากได้ Attack 200 นะผมหรือว่าจะเอา HP 800 นะผมแลกกับการดึงธงได้เกรดเยอะ และมีเพิ่มระยะการซัดปลิวศัตรูนะผมแล้วก็มีการลดระยะในการถูกซัดปลิวจากธงศัตรูด้วยนะผมก็ต้องชั่งใจให้ดีนะผมว่าตัวละครที่เราเล่นเนี่ยอยากจะเล่นในปาร์ตี้แบบไหนแนวไหนนะผมต้องการอะไรมากกว่ากันนะฮะและจะได้ปั้นได้ถูกต้องตามสไตล์ของตัวเองนั่นเองนะฮะมาต่อกันที่ปาร์ตี้สุดท้ายกันบ้างนะผมของสีเขียวนะผมซึ่งบอกได้ว่านี่คือไฮไลท์ที่สุดแล้วนะผมแล้วก็ทำยากแบบสุดๆเลยนะผมแบบยากโคตรๆนะผมก็คือปาร์ตี้6แท็กโซออนนั่นเองนะฮะซึ่งปกติแล้วนะผมปาร์ตี้โซออนเนี่ยจะทำได้สูงสุดคือ5แท็กนะผมแต่ว่าสีเขียวเนี่ยสามารถทำไปได้ถึง6แท็กเลยนะผมแท็กเยอะที่สุดในสายโซออนแล้วนะผมที่จะทำได้นะผมแล้วเป็น attacker ด้วยนะผมโดยแท็กที่จะได้นะผมก็จะได้ attacker โซออนกัปตันโลกใหม่ร้อยอสูรแล้วก็มนุษย์เงือกนะฮะซึ่งไฮไลท์คือเราจะได้ damage แบบเยอะมากๆนะผมไม่ว่าจะมาจากแท็ก attacker นะผมหรือว่าจะเป็นแท็กโลกใหม่นะผมไม่ว่าเราจะจัด6แท็กหรือ5แท็กเนี่ยพวกนี้มันจะได้อยู่แล้วนะผมแต่นี่จะเพิ่มเติมเข้ามานะผมก็คือได้แท็กของร้อยอสูรเข้ามาด้วยนะผมจะทำให้ damage ของการโจมตีปกติธรรมดาเนี่ยเพิ่มขึ้น 15% นะฮะจากแรงอยู่แล้วนะผมก็จะเพิ่มความแรงเข้าไปอีกนะผมจากการโจมตีธรรมดานั่นเองนะฮะแต่นะผมตัวละคร sup ที่เราจะต้องใช้นะผมค่อนข้างจะโหดมากๆเลยนะผมเพราะว่าจะต้องใช้ X ไคโดวิ่ง1ตัวนะผมแล้วก็ regen อีก 5 ตัวเลยนะผมโอ้โห มันจะใช้อะไรเยอะขนาดนี้นะผมโดยเฉพาะ regen ที่ใช้นะผมจะเป็นฟี่บาวแมนนะผมหนวดขาวหมัดเขียวนะผมแจ็คหมัดเขียวนะผมไคโดหมัดเขียวนะผมแล้วก็ฮูสฮูนะผมซึ่งแต่ละตัวนี่คือปั้นยากๆทั้งนั้นเลยนะผมบอกได้เลยนะฮะส่วนรูปแบบการจัด sup โซออนแบบแท็กที่น้อยกว่านี้นะผมมันก็ทำได้อยู่นะผมส่วนใหญ่จะเป็น3แท็กหรือ4แท็กเท่านั้นนะฮะแต่ว่าโดยหลักๆแล้วเนี่ยถ้าอยากจะได้4แท็กเนี่ยมันต้องใช้ตัวละคร EX 1 ตัวนะผมอย่างน้อยๆนะผมไม่ว่าจะเป็นไคโดนะผมหรือว่าจะเป็นลูฟี่นิกะเองก็ตามนะฮะซึ่งการปั้น sup โซออนของสีเขียวนะผมถ้าอยากให้แท็กมันเยอะนะผมเราต้องใช้ regen ที่เยอะแบบมากๆนะผมบวกกับ EX ด้วยนะผมมันจะไม่มีแต่ว่าใช้แค่ตัว step แล้วจะสามารถปั้นโซออนแบบ4แท็กขึ้นไปได้นะฮะณตอนนี้นะปัจจุบันผมทำได้แค่3แท็กนะผมใช้ regen ไปถึงประมาณ3ตัวนะผม3แท็กแลกมากับ3ตัว regen เลยนะผมก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนะผมบอกเลยนะผมว่าใครจะทำ sup โซออนสีเขียวเนี่ยมันต้องมี passion แบบจัดหนักจัดเต็มเท่านั้นเลยนะผมเพราะว่ามันกินทรัพยากรเยอะมากๆแล้วก็ใช้เวลาในการปั้นแบบเยอะแบบสุดๆไปเลยนะผมเพราะ regen มันเยอะขนาดนี้นะฮะแล้วก็ต้องมี EX ด้วยนะผมถ้าจะเอาให้แท็กมันเยอะมากพอนะฮะโอเคผมนั่นก็น่าจะเป็นปาร์ตี้ทั้งหมดที่ผมยกตัวอย่างมาเพื่อ showcase ในครั้งนี้นะฮะแต่ต้องย้ำก่อนเลยนะผมว่าทั้งหมดเนี่ยผมไม่ได้บอกว่ามันคือปาร์ตี้ที่ดีที่สุดที่ต้องทำตามแบบเป๊ะๆนะผมแค่อยากให้บอกว่ามันคือ guideline ในการจัดปาร์ตี้แล้วกันนะผมว่าถ้าเราจะจัด sup 7แท็กเนี่ยหรือสายโซออนเนี่ยมันต้องมีตัวละครอะไรยังไงบ้างนะผมจะได้มองเห็นเป็นแนวทางในการแลกใส่ตัวละครต่างๆนะผมที่จะมาปั้นเป็น sup ในอนาคตต่อๆไปได้นะฮะหรือจะมาปรับเปลี่ยนเป็นตัวละครที่เรามีอยู่แล้วแท็กเหมือนกันก็ได้เช่นกันนะหรือถ้าใครมีวิธีในการจัด sup 7แท็ก6แท็กหรือโซออนที่ใช้จำนวน regen น้อยกว่านี้นะผมก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาแนะนำกันได้เลยนะผมก็ถือซะว่ามาแลกเปลี่ยนข้อมูลในการจัด sup ปาร์ตี้กันละกันนะฮะ ส่วนเรื่องของซับขาวหรือซับดำเนี่ยครั้งนี้ผมอาจจะไม่มีรูปแบบซับมาแนะนำนะผมเนื่องจากว่าตอนนี้นะผมทั้ง2สีเนี่ยตัวละครซับเนี่ยมันยังมีไม่ถึง10ตัวด้วยซ้ำนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าการจัดซับนี้เนี่ยมันคือการค้าสีของทุกสีนะผมแค่แท็กตรงกับที่เราต้องการมาใส่มันเนี่ยมันก็ได้แล้วนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าเราจัดทั้ง3สีได้โดยทั่วไปแล้วเนี่ยก็คือเอาไอ้3สีที่เราจัดเนี่ยมาผสมกันนะผมมันก็จะกลายเป็นสีขาวหรือสีดำก็ใช้ได้แล้วนะผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับ support tag guideline นะผมของซับ7แท็กและโซออนนะผมก็ต้องย้ำก่อนเลยนะผมว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเพียงคนเดียวเท่านั้นนะผมถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะผมแล้วก็ก่อนจากกันไปนะผมอย่าลืมกดไลค์ให้กันนิดนึงนะผมถ้าเกิดว่าใครไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่อไปเนี่ยก็สามารถกด subscribe ไว้ได้เลยนะผมส่วนนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมแล้วเจอกันครั้งต่อไปครับเจอกัน จง subscribe